ช่วง Insurance Clinic โดย FWD ประกันชีวิต
โอเคขอบคุณค่ะ ว่าไงจ๊ะ
โอ้โห เจนี่กำลังนั่งอ่านข่าวพวกสถิติคนเป็นมะเร็ง รู้สึกเลยว่าคนเป็นมะเร็งนี้แบบเยอะมาก แล้วรอบๆตัวเนี่ยเยอะไปหมดเลยตอนนี้นะ
เหรอ
เจรู้สึกไหมที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ย
เออ เรากำลังบอกว่าไม่ใช่รู้สึกอะรอบตัวฉันเป็นมะเร็งเยอะมากโดยเฉพาะผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านม
อืม จริง จริง นี่ ตามสถิติเลยนี่ฉันเพิ่งอ่านเขาบอกว่าวันหนึ่งนะ คนไทยเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้น สามร้อย กว่าคน
โอ้
เฉพาะมะเร็งเต้านมที่เจ๊บอกเนี่ยนี่เขาบอกเลยวันหนึ่งประมาณ
เท่าไหร่
สี่สิบ คน สี่สิบ กว่าคนอะไรอย่างเงี้ย
เหรออุ้ยตายแล้วน่ากลัวจังเลยอะ
อืม น่ากลัว มันใกล้ตัวกว่าที่คิด
เออ
อย่ามัวแต่เดี่ยวอย่ามัวแต่เดี่ยว เพราะมันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่า
เออ
เราไม่รู้ไงมันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นี่เลย เลยมีคำถามจากคุณเจนวันนี้นี่คุณเจนถามมา
ว่า
คือนางก็กลัวกลัวมะเร็ง เพราะอะไร
เออ
เพราะนาง อายุไปถึงหลักเนี่ยจะเข้าหลักสี่แล้วไงเออนางก็เลยกังวลนิดๆอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยอยากมองหาประกันมะเร็งที่จะช่วยดูแลตัวเองได้เกิดกรณีแบบปุ๊บปั๊บแล้วแบบอ้าวอ๋อฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วจากสถิตินะไม่ใช่สถิติอะคนรอบรอบข้างเราอะ
ค่ารักษา
ค่ารักษา
แพงนะ
เออเท่าไหร่รู้ป่ะ
ฉันฉันรู้แต่ว่าหลักล้านอะ
เป็นล้านอะเออเป็น
เออต้องล้านต้องล้านขึ้นขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่ว่าเป็นขั้นไหน
ล้านขึ้นด้วย ใช่
อ่าแต่อย่างเบาๆเลยนะ
เนาะ อ่ะ
ต้องมีล้านล้านห้าอ่ะฉันว่าซึ่งแบบว่าลองนึกดูว่าสมมติคุณออมเงินมาแทบตายแล้วคุณต้องมาจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออ เออแล้วระหว่างทางต้องจ่ายค่านี้ไปเงินออมที่จะไปบรรลุเกษียณก็ไม่ไหวทีนี้เนี่ยถ้าถามเราเนี่ยก็ถามว่าเออถ้าง่ายๆ
อืม ถูก
basic นะคะคุณเจนนะคะก็ซื้อแบบ
อืม ตัวแทนเหรออ๋อออนไลน์อืม
ออนไลน์เออไม่ซื้อออนไลน์เลยง่ายๆค่าเบี้ยมันไม่แพงมากนัก
อ่า
แต่ถ้าเป็นฉันถ้าคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยมันค่ารักษามันสูงขึ้นขนาดเนี้ยไม่พออะอาจจะต้องเอ่อปรึกษาตัวแทนละ
อืม เออ อืม อ่า
ว่าเอ้ยอันเนี้ยถ้าเราต้องการทุนประกันในการรักษาเพิ่มมากขึ้นน่ะเราต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม อืม เรียกว่าซื้อผ่านทั้งออนไลน์ได้ผ่านตัวแทนได้แต่ข้อสำคัญฉันรู้แล้ว
ใช่ ถูก
ฉันว่าคุณเจนเนี่ยต้องกลับไปเขาเรียกอะไรนั่ง checklist ก่อน ดูว่าตัวเองต้องการความคุ้มครองแค่ไหน
ว่า อ่า
อ่าเบี้ยขนาดไหนอ่าจ่ายเบี้ยได้แค่ไหนอะไรยังไงเออ
ถูก อ่าใช่แล้วเรื่องเนี้ยต้องบอกว่าต้องทำเดี๋ยวนี้นะ
อย่าเดี่ยวอย่าเดี่ยว
อ่า
เพราะว่าการเป็นมะเร็งมันใกล้ตัวทุกคนกว่าที่คิด
ค่ะมันมันอยู่ๆมันคาดไม่ถึงค่ะสิ
อืม ใช่ มันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง
เนาะ
เพราะฉะนั้น
งั้น
ต้อง
จัดไปค่ะ
ใช่ คุณเจนได้คำตอบแล้วนะคะ สนใจหาข้อมูลเพิ่มเติม คลิกไปตามลิงก์นี้เลยค่ะ